วิธีง่ายๆเพื่อสร้างศรัทธาในการให้ทาน ให้เพราะอยากให้ ถวายเพราะอยากถวาย อย่าเลือกหน้า อย่าสร้างเงื่อนไขว่า อย่าเป็นสัตว์ ต้องเป็นคน ต้องเป็นพระ เมื่อให้ทานครบวงจร ในที่สุดผลของทานจะนำคุณเลื่อนชั้นทางจิต และจะมีสิทธิ์ให้ทานแก่ผู้ควรแก่การรับสูงชั้นขึ้นไปเรื่อยๆเอง ยิ่งให้ยิ่งมี โดยเฉพาะอย่างยิ่ง มีความรู้สึกเป็นมนุษย์ แต่ยิ่งเอายิ่งขาด โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ขาดความรู้สึกเป็นมนุษย์ การให้ด้วยความศรัทธา คือเต็มใจให้ ไม่ใช่หมายถึงสักแต่เอาอะไรให้ใครก็ได้ แต่หมายถึงการมีน้ำใจอยากช่วย อยากอภัย ตลอดจนอยากให้คนอื่นรู้ในสิ่งที่ควรรู้ แล้วจึงค่อยลงมือให้ พูดง่ายๆว่า เราเล็งกันที่จิตว่ามีความชุ่มชื่นด้วยน้ำใจเป็นตัวตั้งหรือเปล่า เกณฑ์ง่ายๆที่ตัดสินได้ว่า ใจของคุณมีศรัทธาขณะให้ทาน คือเมื่อนึกถึงบุญขณะต่างๆ ทั้งก่อนทำ ขณะทำ และหลังทำ แล้วนึกอยากยิ้มสดชื่นออกมาจากข้างใน เป็นยิ้มอันบันดาลขึ้นจากความปลื้มเปรม ความอิ่มเอมที่บริสุทธิ์ ปราศจากเงื่อนไขแลกเปลี่ยน แต่ถ้าทำทานแล้วฝืนยิ้มไปแกนๆ ให้ทานด้วยจิตใจคับแคบ แก่งแย่งชิงดีเอาหน้าเอาเด่น หรือให้ทานแบบกีดกัน ไม่ยอมถวายสังฆทานพร้อมกันกับคนแปลกหน้าที่เขามาพร้อมเรา ดึงดันจะแยกเป็นต่างหากให้พระต้องสวดสองที ใจไม่เป็นสุขนั้นไม่นับว่าถึงความเลื่อมใสในทาน เพราะแสดงให้เห็นว่าใจยังแห้งแล้งอยู่ วิธีง่ายๆเพื่อสร้างศรัทธาในการให้ คือให้เพราะอยากให้ ถวายเพราะอยากถวาย และอย่าเลือกหน้า อย่าสร้างเงื่อนไขว่า อย่าเป็นสัตว์ ต้องเป็นคน ต้องเป็นพระ ขอเพียงของที่ให้ทาน เป็นสิ่งที่คุณได้มาโดยชอบธรรม ไม่เดือดร้อนใคร กับทั้งมีน้ำจิตคิดอยากให้ ใจก็เบิกบานเป็นปิติได้แล้ว ยิ่งสั่งสมบ่อยเท่าไหร่ ใจในการให้ยิ่งสวยขึ้นเท่านั้น มีพุทธพจน์ตรัสไว้ว่า เมื่อจิตมีความปลาบปลื้ม นึกอยากให้ทานที่ไหนก็ตาม กับบุคคลใดก็ตาม ก็ควรให้ทานในที่นั้น กับบุคคลนั้น กำลังศรัทธาที่เต็มเปี่ยมจะเป็นความปลื้มใจที่ได้อนุเคราะห์ผู้อื่น หรือจะเพราะเลื่อมใสศรัทธาในผู้รับ เช่นพระสงฆ์ผู้ทรงศีลก็ตาม จะเป็นปัจจัยให้เกิดผลมากทั้งสิ้น ความเลื่อมใสศรัทธาจะเกิดขึ้นสูงสุด เมื่อทั้งผู้ให้และผู้รับมีความบริสุทธิ์หมดจด คือศีลสะอาด ความประพฤติสะอาด วัตถุที่ใช้ในการให้ทานสะอาด และความตั้งใจขณะถวายทานสะอาด เมื่อคุณให้ทานครบวงจร ในที่สุดผลของทานจะนำคุณเลื่อนชั้นทางจิต และจะมีสิทธิ์ให้ทานแก่ผู้ควรแก่การรับ สูงชั้นขึ้นไปเรื่อยๆเอง หมายเหตุผู้อ่าน และก็ต้องไม่ลืมด้วยนะครับว่าการทำบุญให้ทานนั้นก็ยังมีหลักสำคัญอีกอย่างหนึ่งว่าต้องประกอบด้วยปัญญา ถ้าการให้นั้นเกิดผลเสียหรือเกิดโทษทั้งแก่ตนและผู้รับหรือสังคม ผู้มีปัญญาก็จะรู้นะครับว่าควรจะให้หรือไม่ให้หรือควรจะให้แค่ไหน ยกตัวอย่างเช่นบทความก่อนในเรื่องว่าเมื่อลำบากใจจะให้ยืมเงิน ท่านก็ย้ำไว้แล้วนะครับว่าถ้ายังมีความลำบากใจที่จะให้ก็ไม่จำเป็นต้องให้ แต่ให้ช่วยเหลือเขาด้านอื่นแทน ซึ่งการให้แบบขาดปัญญานั้นอาจส่งผลเสียถึงขั้นทำร้ายสังคมจนเลยไปถึงการทำลายพระศาสนาได้ เช่นเห็นพระทุศีลปฏิบัติเป็นมิจฉาทิฏฐิร้ายแรง แต่ก็ยังพากันไปทำบุญ ซึ่งเท่ากับเป็นการส่งเสริมให้อลัชชีเติบโตในพระศาสนา และในที่สุดก็ทำร้ายพระศาสนา สอนคนผิดลู่ผิดทาง มีผลเสียหายในวงกว้างอย่างที่ยากจะตามแก้ไขได้ เพราะการเชื่อผิดๆนั้น บางคนเมื่อลองปักใจเชื่อแล้ว ก็ยากที่จะถอนมิจฉาทิฏฐินั้นได้นะครับ คำว่าชั่วช่างชีดีช่างสงฆ์นั้น ครูบาอาจารย์องค์สำคัญหลายท่านก็สอนย้ำไว้นะครับว่าไม่ใช่ว่าจะยึดตามนั้นได้จริงๆ เป็นการสอนเพื่อให้วางใจในการทำทานเพื่อละความยึดติดว่าทำไปแล้วก็แล้วกัน แต่ไม่ใช่หมายถึงว่าถ้าได้รู้ได้เห็นว่าเป็นพระไม่ดีจริง ก็ยังคงฝืนไปทำบุญกันต่อไป เปรียบเหมือนการช่วยโจรให้มีกำลังมีอำนาจบารมี ให้ดูนะครับว่าผลสุดท้ายแล้ว โจรเหล่านั้นจะกลับมาทำร้ายสังคมและเบียดเบียนสังคมได้มากแค่ไหน และการจะทำบุญที่ประกอบด้วยปัญญาได้จริง ก็ต้องศึกษาปฏิบัติธรรมให้ถึงจุดจริง เมื่อภูมิจิตภูมิธรรมถึงขั้นหนึ่งก็จะรู้ได้เองนะครับว่าควรให้หรือไม่ให้ ควรให้อะไรกับใคร แค่ไหนอย่างไร สำหรับบทความนี้คุณดังตฤณท่านไม่ได้สอนในความหมายที่ว่าให้สักแต่ให้เจอใครก็ให้ดักไปนะครับ แต่หมายถึงเมื่อเจอบุคคลที่สมควรให้สมควรช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์ก็ควรให้โดยไม่ตั้งเงื่อนไขว่าจะให้เฉพาะกับคนจะให้เฉพาะกับพระเท่านั้น ซึ่งการตั้งเงื่อนไขแบบนี้ส่วนมากก็เป็นการทำบุญด้วยความโลภ ทำเพราะอยากได้บุญ ไม่ได้ทำเพราะมีทานจิตของจริง การศึกษาธรรมะนั้น แม้แต่พุทธพจน์เองที่ยกมาอ้างกัน ก็เป็นการสอนในคราวหนึ่งในแง่มุมหรือต้องการผลในด้านหนึ่งเท่านั้น ถ้าจะเข้าใจพุทธวจนะหรือจะเข้าใจธรรมะได้จริงก็ต้องศึกษาให้รอบด้านในข้อปลีกย่อยที่ครอบคลุมได้ครบถ้วนด้วยนะครับ ซึ่งหลักของพุทธนั้นมีหลักสำคัญอยู่ว่า องค์ธรรมที่สำคัญที่สุดก็คือปัญญา การทำบุญปฏิบัติธรรมอะไรก็ตามจะขาดในเรื่องปัญญาไม่ได้ ทำบุญก็ต้องประกอบด้วยปัญญาปฏิบัติธรรมก็ต้องประกอบด้วยปัญญา ก็ขอฝากเรื่องนี้ไว้พิจารณาเพิ่มเติมด้วยนะครับ